วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่ และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงดาวแล้วเราเตรียมตัวจะกลับไปกรุงเทพเอาคันนี้ไปคืนนะครับ เป็น Avatr สิบเอ็ด Long Range นะครับ อันนี้เป็น ร้อยสิบหก กิโลวัตต์แบตเตอรี่ long เอ้ย rear wheel drive นะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่าเราวิ่งได้ไกลแค่ไหน เอ่อที่ผมคำนวณนะมันอาจจะวิ่งได้ แปดร้อย กิโลเมตรเลยมั้ง หรือว่ามากกว่านั้นยังไม่รู้นะครับ มันก็มีวิธีเดียวเราต้องทดลองดูนะครับ เราจะขับเหมือนคนเฒ่านะทีนี้เรากำลังชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เตรียมตัวจะขับไปนะ แล้วก็โอ้โหภายในก็งามดี ว้าว รถมันมันอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกหนึ่งนาทีตั้งนานนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกระแสให้มันชาร์จเร็วกว่านี้ เราชาร์จแค่ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่า Car Scanner มันก็ report ว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา อันนี้เออเออไม่ใช่นะครับ มันผิดนะ มันไม่ใช่เป็น <laughs> มันไม่ใช่เป็น สี่ร้อย แอมป์แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็เออแต่ว่าเนี่ยฮะ cell voltage มันสูงขนาดนี้เหรอ สี่จุดสาม โวลต์อีมัน <laughs> เออถ้ามันสูงขนาดนี้มันก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วหรือว่าจะระเบิดมั้งเออก็ไม่แน่ใจว่าทุกอย่างนี่มันมันแม่นก่อนแต่ว่ารถมันคำนวณนะครับว่าเราจะวิ่งได้ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรแต่นะนี่เป็น เอ็น อี ดี ซี นะ not even damn close นะครับ <laughs> ก็ดูนะ มันจะเป็น แปดร้อยไหม หรือว่ามากกว่านั้น โอเค โอเค เราเริ่มขับแล้วครับ มันใช้เวลานานมากแล้วนะ <laughs> มันก็หาว่าอีกหนึ่งนาทีนะครับ แต่ว่าใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีแล้วมันอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นมันก็เสร็จเสร็จชาร์จตอนเป็น หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ หกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็เหมือนทุกทีเราก็จะ A B C always be cleaning นะครับ ผมก็เลือก hand wash ที่เชียงดาวนี่นะ แปดสิบ บาทนะครับ ดีมากเลย ตอนเราได้รถเนี่ยมันเปื้อนนะ เออนี่นี่ก็จะสะสะอาดดีตอนเราเอาไปคืนนะครับ <laughs> บริการดีมากเลยที่นี่นะครับ เราตอนนี้เราใช้ ร้อยหกสิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแต่ว่าเราเพิ่งจะเริ่มนะครับ ตอนนี้เราผ่านเชียงใหม่นะครับ ใกล้จะถึงลำพูนนะครับ แล้วก็ เราก็ขับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เหมือนคนเฒ่านะครับ มันเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จี พี เอส speed นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นะครับแล้วตอนนี้เราใช้ไฟแค่ ร้อยสี่สิบหก วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว simply amazing กินไฟน้อยมากเลยครับ แล้วคันนี้มันมันนับกิโลเมตรน้อยไปนะ แล้วมันโชว์น้อยไปนะครับ แต่ที่เรามันต้องเป็น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านี้นะก็เป็นประมาณ ร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ว้าว ต่ำมากนะนะครับ แล้วก็ผมก็จะแช่เลนกลางนี่นะครับ เพราะว่าเลนซ้าย มันช้าไป แล้วก็เลนขวาก็เร็วไปนะครับ เราก็เปิดแอร์เย็นสบายดี ไม่ได้เย็นไปนะครับพอดีพอดีใช้ Eco Mode นี่นะครับ แล้วก็ เปิดพัดลม หนึ่งนะครับที่เบาะเนี่ยนะแล้วก็ยังไม่ได้เปิดนวดนะครับ คันนี้ก็เงียบสบายช่วงล่างก็ดีก็มันเด้งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะไปนะ ก็ใช้ได้นะ สบายมากเลยคันนี้นะครับ ตอนนี้เราผ่านลำปางนะครับ แล้วก็ถนนที่นี่มันก็จะได้มันจะเงียบชิลเลยนะจะได้ชิลนะครับ ไม่ค่อยมีไฟแดงไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ขับ แปดสิบ อยู่นะ ตอนนี้มันใช้ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ เอ่อก็ตอนนี้ดูท่าทางเหมือนกับว่าเราขับได้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไม่ถึง แปดร้อย เอ๊ะ แต่ว่าเรากำลังขึ้นดอยนิดหน่อยนะ ก็ปกตินั้นถ้าเราได้ขับผ่านตากนะครับ มันจะใช้ไฟน้อยลงนะ เออมันจะขึ้นไปทางนั้นทำไมนะฮะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่แม่น้ำอี เออ โอเคช่างมันเราไม่ต้องไปตาม <laughs> Google นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มันแปลกนะคือฟิล์มมันทำให้มันดูสีสีฟ้าหน่อยที่มันไม่ได้มันไม่ได้ข้างนอกมันไม่ได้สีฟ้าอย่างนั้นนะมันเป็นฟิล์มนะครับ แปลกนะ กล้องอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เราต้องใช้ white balance correction นะครับ ตอนนี้เรามาถึงเทิร์นนะครับ บ่ายสองแล้วนะ ผมจะหาอะไรกินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เราใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรวิ่งได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วมันเป็นประมาณเกือบ สองร้อยหกสิบ นะครับ เรายังเหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่า โอ้ แปดร้อย กิโลเมตร อาจจะเป็นไปได้มั้ง ตอนนี้รถสะอาดแล้วนะครับ <laughs> ครั้งแรกเลยผมเห็นรถสะอาดนะครับ อันนี้สถานีนี่มันก็เก่านิดหน่อยนะ มันมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็ยังมีร้านอะไร มันมีอ๋อผมอยากจะกิน five star มีกล้วยทอดนะครับ แต่มันจะมันไป แล้วก็อาจจะมีผลไม้ โอ้โห อันนี้ที่ผมชอบกับเมือง Thai นะครับ เรามาถึงตำรวจ checkpoint นะครับ แล้วก็เขาก็โบกให้ทุกคนออกแล้วนะครับ ผมก็ออกมานะ <laughs> ผมขับช้ามาก ก็เขาจะให้เช็คใบขับขี่นะ เออก็ต้องตากแดดนี่นะก็กลายเป็นเปลืองไฟหน่อยนะครับ อ่านี่เบอร์เฮ้ย โอเค เมื่อกี้นี่เราใช้เวลาสักเกือบ สิบ นาทีแล้วมั้ง เอ่ออันนี้ก็แปลกนะครับ คือทุกทีตอนมันมี checkpoint นะเขาก็จะไม่จอดให้เราจอดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะปรับ ผมก็โอเค อยากจะรู้นะว่าเขาวัดกี่ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมผมจะขับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เป๊ะเลยนะครับ อ่า แล้วก็เขาก็ถามว่าเป็นเป็นชื่ออะไรนะรถอะไรนะคันไหนนะอะไรเนี่ยผมก็บอกว่า Avatr แล้วก็มันเป็นเอ่อป้ายสีแดงป้ายทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดอะไรนะ แล้วเขาก็แล้วแล้วเขาถามว่าพูดภาษา Thai ได้ไหม <laughs> เพราะว่าเขาเห็นเอ่อพาสปอร์ตนอร์เอ้ยเขาเห็นเอ่อใบขับขี่นอร์เวย์ผมก็ว่าพูด Thai ได้นะครับแล้วเขาก็ ต้อง ถามถามเพื่อนที่ทำงานอีกแล้วก็ แป๊บเดียวแล้วกลับมาก็แบบว่าโอเคไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ไปได้ <laughs> ก็ ใช่เขาคงจะดูผิดมั้งป้ายทะเบียนนั่นนะแล้วก็โบกให้เราเข้าไปอ่ะแต่อันนี้ครั้งแรกนะครับที่เจอเจออย่างนี้อ่ะปกตินี่ถ้ามันมี checkpoint นี่ตอนเราขับกับคนเฒ่านี่ไม่โดนอะไรเลยนะครับแล้วก็ที่จริงตอนขับไปทางเหนือตอนเราขับเร็วกว่านี้นะก็ไม่โดนเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะขับหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าคงที่นี่เขาคงจะเข้มงวดในวันนี้นะคงจะวัดเป๊ะร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนั่นนะมันก็ทำให้หลายคนโคตรหลายคนโดนปรับเลยนะครับ ได้ยินมีคนเขา อีกเจ้าหนึ่งเขาพูดถึงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาวัดนะโอเคโอเคอันนั้นโวยไปหน่อยนะ แต่ว่าปกติถ้าขับร้อยประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองนี่ไม่เคยโดนปรับเลยนะครับ โอเคเจ้ามันตอนนี้ back on the road เสียงตังนะ <laughs> not today son not today เรามาถึงปั๊มปตทนะครับที่ไม่รู้แถวแถวกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับครึ่งแบตเตอรี่แต่ว่าเราได้วิ่งไป สี่ร้อยห้า หรือว่าถ้าบวกนะ บวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นเกิน สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรว้าวต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเราคำนวณนะว่าเรามีกี่กิโลวัตต์เอานะมันจะเป็นสัก หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์เอาแล้วตอนแบตเตอรี่มันสูงกว่านี้ผมคำนวณว่ามันเป็น หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์เอาก็แปลว่า เอ่อ percent battery เนี่ย state of charge scale มันไม่ linear นะครับเหมือนคันอื่นหลายคันนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนอกจาก Tesla กับเอ่อรถเยอรมันบางคันมั่งก็โอเค อ๋อแต่ว่าเราก็น่าจะขับได้เกือบแปดร้อยมั้งตอนนี้เข้าน้ำก่อน เออเราใกล้จะถึงกรุงเทพนะครับ เอออยู่แถวสิงห์บุรีนะครับ เออโอเคอีกสักร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ผมก็ได้ดูอะไรในนี้ทุกอย่าง ผมก็ดูตลอดนะครับ ดูจอนี้นะเปิดไว้ทิ้งไว้นะครับ ว่าโอเคเราขับไปได้กี่กิโลเมตร แล้วก็เมื่อกี้มันก็เป็น หกร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆ since last charge มัน reset เอง ผมก็ไม่รู้นะ ผมไปกดกดอะไรกดไปเลยหรือว่ามันเป็นโดนใส่มันไม่ใช่ ผมไม่ได้ไปกดอะไรเลย ไม่ได้ไปกดที่จอเลยครับ อยู่ดีๆมันก็ reset บอกว่าเราขับแค่ สิบหก กิโลเมตรจาก <laughs> last charge แล้วก็ สิบสอง นาที มันเป็นไปได้ไงเนี่ย เราเพิ่งจะจอดเอ่อสี่สิบเก้า นาทีก่อนนี้นะ ไปเข้าห้องน้ำนะครับ <laughs> แต่ว่าดีว่าเรามี since reset since reset เรา reset พร้อมกับ since charge นะครับ เราก็มีหลักฐานในวิดีโอนี้นะว่าอันนี้มันแม่นนะครับ <laughs> ซอฟต์แวร์ของรถคันนี้มันแปลกมาก มันไม่ดีหลายอย่างนะครับ มันแบบแต่ละอย่างนี่ผมเจอตั้งแต่รับรถคันนี้ยืมรถคันนี้ หก วันก่อนเนี่ยนะ มันเป็นสารพัดเลยนะ ผมก็อยากจะพูดซ้ำนะครับ คุณก็ดูวิดีโอเก่าว่ามันมีอย่างกับบอกฮุนะครับ แล้วก็ใช่ที่มัน <laughs> มันมีอีกอย่างนะ <coughs> มันมีสถานการณ์คือมันมีรถคันหนึ่งขับเลนขวาเนี่ยนะครับแซงแล้วก็มีมันมีมอเตอร์ไซค์ขับเร็วแซง แซงแบบ มามาข้างหน้าเรานะครับ จากเลนขวาสุดมาหน้าเราแล้วก็ปุ้งไปนะ แล้วรถคันนี้มันเบรกเองนะครับ phantom braking ควรจะเป็น automatic emergency braking แล้วผมก็เหมือนว่ามันก็เบรกแรงแต่ผมก็เออแล้วผมก็เร่ง เร่งนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแบบมันมันมันเหมือนกับว่ามัน override control ไม่ได้นะครับ ผมไม่ชอบความรู้สึกอย่างนั้นแล้วผมอยากจะให้เราอยู่ in control นะครับ คนขับนะ โอเค ก็จะหยุดบ่นนะครับ อ๋อ ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับว่า since charge นะระยะทางนะ มัน reset ตอนเอ่อระยะทางเป็น หกร้อย กิโลเมตร เป๊ะเลยนะ เพราะว่า since reset กับ since charge เนี่ยนะมันต่างกัน หกร้อย กิโลเมตรนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้มันควรจะเป็น software bug นะครับ <laughs> มันอาจจะไม่เคยไม่เคยมีใครที่ขับเกิน หกร้อย กิโลเมตรมั้ง <laughs> ไม่รู้นะ เอ่อเอ่อ Avatr เขาก็อาจน่าจะน่าจะ อ่าน log ในรถนี้นะ แล้วก็ลองเช็คดูนะว่ามันมี bug ในซอฟต์แวร์ไหมก็พยายามจะแก้ซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าผมก็ว่ารถมันก็ดีนะ มันสบายดีมันมันหรูหรานะครับ มันก็สบายเก็บเสียงเก็บเสียงได้ดี smooth อะไรนะ นอกจากว่า throttle มันโคตรช้าเลยนะครับ เราเหยียบเต็มเนี่ยเหยียบเต็ม เออมันไปมันไปช้ามากนะครับ เออ แต่ว่า มันก็รถมันดีหลายอย่าง smooth แบบพรีเมียมคุ้มแบบพอที่มันน่าจะเป็น match กับราคา แต่ว่าซอฟต์แวร์นี่นะ แต่ละอย่างนี่ที่ผมเจอนะครับซอฟต์แวร์ <laughs> มันมันจะมันมันมันเราจะเป็นประสาทนะครับ ถ้าเราถ้าผมเป็นเจ้าของของคันนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้นะว่า ดีเอ้ย Changan หรือว่าเอ่อ Avatr เขาจะแก้ซอฟต์แวร์นี่ไหม หรือว่าเขาก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาถึงแล้วครับ เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ผมได้คำนวณทุกอย่างนะครับอตอนนี้เราก็ได้เช็คระยะทางนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็คันนี้นะ มันไม่ได้เป็น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะนับผิดมานะครับ ผมคำนวณที่มันเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น้อยน้อยน้อยไปนะครับ ก็แปลว่าที่มันโชว์ในจอเนี่ยมันเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์มากกว่านั้นนะ ผมก็คำนวณว่าคันนี้นะมันจะวิ่งได้ แปดร้อยสิบสอง กิโลเมตร โคตรไกลนะครับ เกือบจะดีเท่า อี คิว เอส ห้าร้อย ที่ผม test ที่เมืองไทยนะครับ หลายปีก่อนนี้นะ และแต่ว่าอันนั้นมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ hour ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่นะแต่มันเป็น all wheel drive แต่ อี คิว เอส มันก็ แบบ aerodynamics ดีกว่าคันนี้นะครับ ก็ เอ่อ อี คิว เอส ใช้ไฟ น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่า แปลว่า Avatr สิบเอ็ด นะครับ เป็น the second best แล้วนะ <laughs> ขับโคตรไกลแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเรามีเวลาเราก็ยังขับไกลกว่านี้ได้นะ แต่ว่าผมก็คงไม่อยากจะขับไกลนะมันจะดึกไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับเอ่อ แบตเตอรี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ไอ้สามสิบสาม องศาเมื่อกี้มันเป็นประมาณ สามสิบ องศา เพราะว่ามันไม่มี cold gate แล้วนะครับ แต่ว่าเราหิวมากนะ ไม่ได้กินตั้งหลายชั่วโมงนะครับ เราก็จะปล่อยให้มันชาร์จสักพักหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้นะครับมันเป็นเอ่อ พี ที ที Station ปอ ตอ ทอ Station หกสิบสอง Flagship มันเปิดไม่กี่ปีก่อนนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันมันดีไซน์ไม่เหมือนที่อื่นแล้วนะครับ เขาจะทำแบบว่ากลมๆแบบแบบแบบไม่รู้นะดีไซน์นี่แบบว่าเขาใช้เงินใช้ เวลาดีไซน์ให้มันเหมือนไม่เหมือนที่อื่นนะนี่ก็มี fossil pump อยู่นี่นะครับ มันก็มีชาร์จอยู่ที่นี่นะครับหกหัวชาร์จนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็น อันนี้ไม่ใช่หัวไวนะครับ มีแบบ มี อะไรเนี่ยร้านแว่นตาทบเจริญมี ดี เอช แอล มีร้านอาหารแบบ healthy fast food ฮะเอ เออ เออแบบแบบซูชิเออร้านซูชิปิดแล้ว มีคาเฟ่อเมซอนโอเคมีอะไรแบบโคตรเยอะเลยนะแถวนี้นะครับ <laughs> มันก็เลิศดีนะเขาดีไซน์แบบมันไม่คล้ายๆปั๊มปั๊มน้ำมันธรรมดานะครับก็ว้าวก็ตอนนี้ก็ได้เห็นนะเป็นยังไงที่นี่นะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็คชาร์จอีกทีหนึ่งว่าเราจะชาร์จนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ผมก็คงจะย้ายรถไม่อยากจะชาร์จเยอะไปนะครับ หรือว่าถ้าเราถ้าเราไปหาอะไรกินกว่าเราจะกินเสร็จรถมันก็ชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันชาร์จเร็วนะ อ๋อผมเพิ่งจะสังเกตนะครับว่า ปั๊มนี่นะครับมันมีทุกอย่างเลยครับ คุณต้องการน้ำมันแบบไหนนะครับ มี leaded unleaded มีทุกอย่างมี super มีอะไรบ้าง <laughs> ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ เซเว่นนี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ มันจะใหญ่กว่าเดิม มันมีจอมีอะไรมันแบบสูงกว่าแบบกว้างดีสว่างสว่างว้าวมันโคตรเลิศเลยครับเซเว่นที่นี่นะครับ แล้วก็มีหาอย่างนั้นมันมีโฆษณา บี วาย ดี นะนั่นนะเพราะว่า อันนี้มันมีมันเป็นอะไรมันเป็นออฟฟิศหรือว่าร้านของ บี วาย ดี เหรอเนี่ยฮะ ที่นี่นี่ใช่มันเป็น flagship นะครับ โคตรเลิศเลยนะ โอเค เราเลือกเอ่อ Joe Wings นะครับ ตอนแรกผมก็ไปเช็คดู healthy fast food ปิด <laughs> เราก็ต้องไปหา unhealthy fast food นะครับ <laughs> อันนี้ปิดสี่ทุ่มนะครับ อีก สิบห้า นาทีก็จะปิดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ได้เช็คใน log นะของ พี ที ที หรือว่าของ อี ซี บี Station Plus ว่าเราชาร์จเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ก็คนธรรมดาเขาไม่ใช่จะออกมาถ่ายวิดีโอสองภาษาแล้วก็ เอา live stream ไปไปโชว์อะไร <laughs> ก็ก็ปกติเขาก็จะมาถึงนี่แล้วก็เริ่มชาร์จเลย แล้วก็ไปหาอะไรกิน แล้วก็รถมันก็จะชาร์จระหว่างเรา กินข้าวแล้วนะครับ อาหารมานะครับ เรามีสลัดมีเฮ้ยอันนั้นเป็นสับปะรดนะแต่ว่าเป็นสับปะรดกระป๋องนะครับ แล้วก็มีโอเคของทอดแล้วก็มีข้าว มันก็เป็นก็ healthy นิดหน่อยนะครับ มันไม่มี French fries นะครับ โอเค ผมกินน้ำอัดลมนะ ไม่ได้กินน้ำอัดลมสักหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ ผมก็พยายามจะไม่กินน้ำอัดลมเยอะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเอ่อเอ่อ kidney stone นะครับ อืม อืมอืมอืม ว้าวยมยมยม อืม โอเคมาถึงโรงแรมแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้นะ มันเกือบห้าทุ่มนะครับ เราเริ่มสิบโมงเช้านะ เมื่อเช้านะครับ แล้วก็ มาถึง <laughs> โอเค เราใช้เวลาช้านิดหน่อยนะ ถ้าเรารีบมาที่นี่มันก็อาจจะใช้เวลาสักสิบสองชั่วโมงกว่านะครับ แต่ว่า เพราะว่า เราไม่ได้ชาร์จเลยนะจนถึงที่สุดท้ายเนี่ยนะ แต่ว่ามันใช้เวลานานเพราะเราขับช้า ปกติถ้าเราขับรถที่มันแบตเตอรี่ไม่ค่อยใหญ่ เราก็จะขับไปแค่ สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลเมตรแล้วเราก็จะเริ่มชาร์จ แล้วก็เริ่มขับเร็วกว่านี้นะครับ เราก็ใช้เวลาพอๆกันนะครับ เพราะว่ากับคันนี้นะเราต้องจอดหลายครั้งเข้าห้องน้ำหาอะไรกินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคันอื่นถ้าเราเสร็จ test แล้วอะเราก็ เริ่มขับเร็วขึ้นแล้วก็ชาร์จ แล้วตอนเราชาร์จแล้วก็เข้าห้องน้ำก็ทำอย่างอื่นนะครับ ก็สรุปแล้วก็จากเชียงดาวมากรุงเทพก็ต้องใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าโอเคมีคนใน live stream ถามว่า Avatr สิบเอ็ดเนี่ยผมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผมก็ว่าโอเค drive train ดีนะครับ กินไฟน้อย อืมขับม่วนดี แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่ขับได้โคตรไกลนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ชอบ lag ที่ตอนเราเหยียบเต็มมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็รอสักหนึ่งวินาทีของมันจะค่อยมานะครับมันเหมือนรถน้ำมันเลยอะเหมือน ที ดี ไอ ไม่มี T นะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์นี่ก็โอเคก็ใช้ได้แบบ work โอเค แต่ว่ามันมีซอฟต์แวร์อะไรที่มันไม่ค่อยโอเคนะก็ขอให้เขาแก้ได้นะครับ ส่วนมากผมก็ว่าจะให้ เจ็ด คะแนนนะครับ seven out of ten นะ โอเคอันนี้ขึ้นไปเช็คห้องเลย โอเค เช็คห้องนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ใช้ได้ แบบ standard ไม่ได้อะไร ไฮโซนะครับ เนี่ยมีที่อาบน้ำมีส้วมธรรมดานะครับ แล้วก็ทีวี มีตู้เย็นนะครับ มีไมโครเวฟว้าว มีจาน มีอะไรนั่นก็เออ ก็เลิศดีนะ <laughs> แล้วก็ข้างนอกนี่ก็ อยู่ติดกับ ถนนใหญ่แล้วนะครับ <laughs> เนี่ยมันจะ ตอนนี้ไม่ค่อยเสียงดังเพราะไม่ค่อยมีรถนะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันคงจะเสียงดังแล้ว <laughs> เอ้ยอันนี้มัน ล็อกไม่ได้เนี่ย เออ โอเคช่างมันเออ อ่ะอันนี้ก็ มาถึงนี้แล้ว โอเค พรุ่งนี้เช้าจะเอา Avatr สิบเอ็ด ไปคืนนะครับ แล้วก็จะรับ Leap Motor บี สิบ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะไปรับ ซี สิบ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะเป็น Tesla Model เอ่อ สาม Long Range Rear Wheel Drive จะดูมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน มันจะมากกว่า เอ่อ Avatar ไหม <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น Model Y เอ่อ Rear Wheel Drive Juniper นะครับ โอ้โหแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องปิกบ้านแล้ว แต่มันจะเป็นเดือนเอ่อกุมภานะครับอันนั้นก็อีกนานนะมั้งจากนี้ โอเควันนี้ก็จะพักผ่อนนะครับ พักผ่อนเยอะๆ แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องขับกลับไปเชียงดาว โอ้ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูด้วยนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ